ยิ่งมีอีกประเด็นหนึ่งเฮียโต้งแล้วก็พี่แชมป์นะคะ
อา อืม
การการฟ้องร้องอ่ะการดำเนินคดีอ่ะกับผู้นำกัมพูชา ที่คนไทยเนี่ยก็อยากจะเห็นการโอเคเอาขึ้นศาลอาญาระหว่าง
อืม
อืม
ประเทศอะไรต่างๆ แต่สุดท้ายเนี่ยทางรักษาการนายกก็ออกมาประกาศว่าเออเดี๋ยวเราจะฟ้องดำเนินคดีดำเนินคดีในเมืองไทย นั่นหมายความว่า
อืม
ถ้าเขาไม่ได้เข้ามาประเทศไทยเราก็จับตัวเขามาดำเนินคดีอะไรไม่ได้อะนะ
อืม
คิดยังไงกับเรื่องนี้อะการการดำเนินคดีฮุนเซนในเมืองไทยเนี่ยทำเพื่อ
คือผม ผม ผมดูส่วนตัวผมนะ เท่าที่ผมดูอารมณ์นะ เท่าที่ผมดูอารมณ์หลังจากที่รองนาย หลังจากที่รักษาการนายกเขาประกาศเรื่องนี้ไปเนี่ย มันเหมือนกับไป ไปยั่วยุอะ มันเหมือนกับไปยั่วยุ
อืม
หนึ่ง คือ หนึ่งคือ
ยั่วยุทางกัมพูชาใช่ไหม
หนึ่งคือเลี่ยงบาลี
อืม
หนึ่ง หนึ่ง คือเลี่ยงบาลี สอง ไปยั่วยุ เลี่ยงบาลีหมายความว่ายังไง
อืม
หมายความว่าเอาใจคนไทยว่าฉันฟ้องนะ แต่ฉันฟ้องในไทย
อ่าตามกระแสนิดนึง
เออ แล้วก็มาออกข่าวว่าถ้าเข้ามาเมื่อไหร่กูจับ
อืม
เออ
เหมือนทำแก้เก้ออะนะ
เขาไม่คิดว่าคนไทยกินข้าวเหรอเฮีย
เออ เออ เหมือน เหมือน เหมือนทำบอกว่า เฮ้ย ถ้าเข้ามาเมื่อไหร่จับนะ แต่ แต่สิ่งที่มันเห็นแบบเนี้ยมันกลายเป็นว่า
อ่า
อ้าว ถ้าคุณไปพูดเรื่องอื่น ๆ ต่าง ๆ นานาว่า มันเป็นการเพื่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แต่สิ่งที่คุณทำแบบเนี้ย มันไม่ได้สร้างความสัมพันธ์นะ มันกลับ
ค่ะ
มันกลับยิ่งเหมือน เหมือนกับไปยั่วยุอะ ไหน ๆก็จะยั่วยุไหน
อ่ามันย้อนแย้งไปหมดนะ
ๆก็จะทำไปได้ ใช่ ทำไมคุณไม่ไปฟ้องศาลศาลโลกเลย
แล้วคุณเซนก็ตอบสนองตอบโต้ทันทีอ่าอ่า
ใช่ใช่
แถมยังไอ้นี่ด้วยมันยังเด๋อด้วยเพราะว่ามันมีกฎหมายระหว่างประเทศที่มีการคุ้มครองพวกผู้นำประเทศในการที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อ
เออ ใช่ อืม
อืม
ประเทศเนี่ยประเทศอื่นจะมาฟ้องเขาด้วยกฎหมายประเทศตัวเองอย่างเงี้ยไม่ได้ฮุนเซนก็ทักมาก็เลยก็เลยเด๋อเลย
อืม เออ เออ ก็ไม่รู้ แต่ แต่ทีนี้เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้เรา เรา เราต้องแก้ มาพูดให้ฟังหน่อย เพราะว่าราย แฟนรายการเราอาทิตย์ที่แล้วอะ เขาจะชอบมีคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าประณามกัมพูชาให้หน่อย
อืม
อือฮึ
นะครับ ก็บอกเลยนะครับว่าการกระทำ
อ่า
ของ เอ่อ ผู้นำกัมพูชาต่อความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับประชาชนไทยเนี่ย เป็นพฤติกรรมที่เลวทรามมาก
<chuckles>
นะครับ เลวทรามต่ำช้ามากนะครับ ไม่สามารถรับได้เลยนะครับ อ่ะ พูดเอาใจ เอฟ ซี ฝั่งนู้นหน่อย เดี๋ยวจะบอกว่าเรามันเลือดเหมือนกับว่าเชียร์เขมรไม่ใช่นะ
อืม
คือไม่มีครั้งไหนเลยนะหรือหรือ
ไอ้พวกเขมรใน
เออ หรือ หรืออย่าง หรืออย่างคุณณัฐวุฒิพูดเมื่อวานน่ะ สัมภาษณ์ สัมภาษณ์เมื่อวานน่ะ บอกว่า โอ้โห มันลงตัว มันเหมาะเจาะ มันเหมาะเหม็ง
อืม
ทำไมพอถอนตัวปุ๊บ คิดออกปั๊บ มันลงตัวผิดปกติ คือผมฟังคุณณัฐวุฒิเนี่ย คือผมคิดว่า โอ้ พี่ พี่เก่งมากเลยนะ บิดเรื่องเฮงซวยแบบนี้ได้อะ เออ โคตรเก่งอะ คือ คือสมองแบบเราเนี่ยเราคิดไม่ได้ สมองแบบเราเนี่ยเราคิดไม่ได้จริง
ไม่เอาจริงใครเป็นคนกำหนดวัน ใครเป็นคนกำหนดวันคุยโทรศัพท์ และใครเป็นคนกำหนดวันปรับครม.
ๆเออ เออ
ภูมิใจไทยเหรอ
เราก็ไม่รู้ เออก็คุณทำเองทั้งนั้นน่ะ
แล้วใครเป็นคนกำหนดวันปล่อยคลิปภูมิใจไทยหมดเลย อ่า อ่า
สงสัยคลิปปล่อยโดยภูมิใจไทย
<laughs> <laughs> เนาะคือคือเราฟังบางที
ปล่อยในเพจฮุนเซนอ๋อ พวกคุณเป็นแอดมินเพจฮุนเซน
ครับ <laughs>
คลิป สิบเจ็ด นาทีมันถูกปล่อยในเพจฮุนเซน แปลว่าสสพรรคภูมิใจไทยเป็นแอดมินเพจฮุนเซน
เออ เออ คือไอ้ ไอ้เรื่องแบบเนี้ยนะครับ ฟัง ฟังแบบมีสติบ้างนะครับ ฟังแบบมีสติบ้าง
<chuckles>
จะเป็น เอฟ ซี เป็นอะไรไม่เป็นไร
ค่ะ
เออ แต่ให้เขารู้ว่า เอฟ ซีก็กินข้าว
อ่า
นี่แต่ผมเห็น เอฟ ซี เขาบางคนนี่เขาก็เคลิ้มนะ
เออ
ก็เคลิ้มนะโอ้โหใช่แน่เลยต้องอย่างนี้
เอย อย่า อย่าให้เขาว่าว่า เอฟซีเอฟ
เนี่ยเชื่อแล้วนะ
ซี คิด
ว่า
เออ
พี่แชมป์เนี่ยแอดมินเหตุเพจฮุนเซน <chuckles> โอเคก็สรุปว่าการการ
เออ อย่าให้เขาคิดว่าแอดมินแบบเอฟเอฟซี ที่ไม่กินข้าว อืม
อ่า ฟ้องในบ้านก็คือแก้เก้อไปนะคะ แต่ว่าก็ออกลูกเด๋อนิดนึง
อืม
เพราะว่ามันก็ไป มันก็ไม่ค่อยสอดคล้อง
จริง ๆเรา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 ก็สนับสนุนนะครับ เราก็สนับสนุนให้ไปฟ้องศาลโลกเลยนะครับ
อืม
อืม
ไปฟ้องศาลโลกเลย
ศาลอาญาระหว่างประเทศ
นะครับ
ไอ ซี ซี ไม่ใช่ศาลโลก
ใช่ๆๆ
อีกอีกศาลหนึ่งนะ
เอ่อ ศาลอาญาระหว่างประเทศนะ
โอเคค่ะ ก็
โอเค
ก็ ก็ แต่ก็ดูเหมือนเขาไม่ได้กระตือรือร้น รัฐบาลไม่ได้กระตือรือร้นเรื่องเหล่านี้มากเท่าไหร่ แต่ว่ามันมีอยู่สองเรื่องที่เขากระตือรือร้นมากนะ อย่างเช่นเรื่องการเอา ดี เอส ไอ ไปลงพื้นที่เขากระโดงอะไรเงี้ย